สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ 23 มิถุนายน กับดิฉันพรยานีงามจรัสฤทัย คุณผู้ชมคะ สหรัฐอเมริกาได้เข้าร่วมสงครามระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านอย่างเต็มรูปแบบแล้ว โดยเมื่อวานนี้ได้มีการส่งเครื่องบิน B2 ถล่มโรงงานนิวเคลียร์ในอิหร่านกว่า 3 แห่ง และทรัมป์ยังเตือนว่าห้ามอิหร่านตอบโต้ แต่หลังถูกโจมตีผู้นำอิหร่านก็ออกมาประกาศชัดเจนว่าจะตอบโต้สหรัฐแน่นอน
ประชาชนจำนวนมากออกมาชุมนุมประท้วงกลางถนนในกรุงเตหะราน หลังสหรัฐโจมตีฐานนิวเคลียร์ใหญ่ 3 แห่งของอิหร่าน ผู้ชุมนุมชูป้ายและตะโกนต่อว่าสหรัฐและอิสราเอลด้วยถ้อยคำรุนแรง ด้านประธานาธิบดีอิหร่านก็ได้ร่วมลงพื้นที่สนับสนุนมวลชน พร้อมทั้งย้ำว่าจะตอบโต้การรุกรานของสหรัฐ ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศอิหร่านประณามการกระทำของสหรัฐว่าเป็นการทำลายกระบวนการทางการทูตและทรยศต่อการเจรจาอย่างสันติอย่างรุนแรง กองทัพสหรัฐส่งเครื่องบิน B2 จำนวน 7 ลำโจมตีฐานนิวเคลียร์ของอิหร่าน ก่อนจะบินกลับฐานที่มั่นอย่างปลอดภัย ด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เผยว่าปัจจุบันได้ยึดอาวุธนิวเคลียร์จากอิหร่านสำเร็จแล้ว นอกจากนี้ทรัมป์ยังได้เปิดเผยผ่านโซเชียลมีเดียว่าต้องการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลอิหร่าน ก่อนที่ที่ปรึกษาจะออกมาปฏิเสธในภายหลังว่าไม่ได้มีความหมายเช่นนั้น
This mission was not and has not been about regime change.
ด้านองค์การสหประชาชาติเตือนว่าเหตุการณ์โจมตีครั้งนี้อาจทำให้สถานการณ์บานปลายจนเกินควบคุม ขณะที่หน้าทำเนียบขาวก็มีประชาชนรวมตัวชุมนุมชูป้ายประท้วงการเกิดสงครามเป็นจำนวนมาก
We don't want war based off a lie, and we don't want war in general. The U.S. needs to stick to its own business, and we need to stick to our own country. We have no reason to get involved in a war with Russia, Iran, China.
องค์การพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศเปิดเผยว่าฐานนิวเคลียร์ของอิหร่านถูกโจมตีจริง แต่ยังไม่สามารถประเมินความเสียหายได้ ขณะที่รายงานจากหน่วยงานกำกับดูแลนิวเคลียร์ของอิหร่านระบุว่าระดับรังสีบริเวณใกล้เคียงกับฐานนิวเคลียร์ทั้ง 3 แห่งยังคงอยู่ในระดับปกติ ไม่มีการเพิ่มสูงขึ้นแต่อย่างใด
ช่วง 2 วันที่ผ่านมาเรือหน่วยยามฝั่งจีนได้รุกล้ำเข้ามาบริเวณน่านน้ำเขตตงซาของไต้หวัน ทำให้ไต้หวันต้องส่งเรือลาดตระเวนออกไปสังเกตการณ์และผลักดันออกนอกพื้นที่ ขณะเดียวกันวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาก็พบเรือจีนอีกลำหนึ่งที่คาดว่าจะแล่นรอบเกาะไต้หวันก่อนจะกลับไปยังเกาะพิงฐานของจีนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ช่วงเช้ามืดวันที่ 21 มิถุนายนพบเรือยามฝั่งจีนลุกล้ำเข้ามาในเขตควบคุมทิศทางตะวันตกเฉียงเหนือของหมู่เกาะตงซาไต้หวันจึงได้ส่งกองเรือลาดตระเวนออกติดตามและสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมส่งเรือหยุนหลินเสริมกำลังสนับสนุน จนช่วงเช้าของในวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีการขับไล่เรือดังกล่าวพ้นเขตน่านน้ำควบคุมได้สำเร็จ นอกจากนี้ยังพบเรือสัญชาติจีนลำหนึ่งที่ออกสู่ทะเลบริเวณเจียงจิ๋วหลงเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ซึ่งใช้เวลาเกือบ 1 สัปดาห์ก่อนกลับถึงผิงฐานเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน โดยเส้นทางของเรือลำนี้เกือบจะวนรอบเกาะไต้หวัน เจ้าหน้าที่หน่วยยามฝั่งไต้หวันเผยว่าได้ใช้เรดาร์ติดตามตลอด และประกาศเตือนให้ออกจากพื้นที่ ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าเรือลำดังกล่าวอาจมุ่งเป้าสำรวจจุดวางสายเคเบิลใต้น้ำ พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีเจตนาทำลาย ขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมไต้หวันเผยว่ายังคงพบเครื่องบินรบจีนรุกล้ำเข้ามาก่อกวนไต้หวันอยู่ทุกวัน ค่าโดยสารรถไฟไต้หวันปรับขึ้นเฉลี่ย 26.8% ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ส่วนค่าส่งพัสดุก็ปรับขึ้นตามเช่นกัน ทั้งนี้ส่วนลดสำหรับผู้ใช้บัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส์จากระยะทาง 70 กิโลเมตรจะเหลือ 50 กิโลเมตร และหากรถไฟล่าช้าเกิน 10 นาที ผู้โดยสารสามารถขอเงินคืนเต็มจำนวนได้
เมื่อวานนี้รถไฟด่วนโกยูมาเส้นทางจางฮวามุ่งหน้าฮัวเหลียนเกิดเหตุขัดข้องขึ้นที่สถานีต้าเจียส่งผลให้เกิดการล่าช้า อย่างไรก็ตามตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นอกจากการรถไฟไต้หวันจะมีการปรับขึ้นราคาบัตรโดยสารแล้ว หากขบวนรถล่าช้าเกิน 10 นาที ผู้โดยสารสามารถขอคืนเงินค่าโดยสารได้เต็มจำนวน
有些已经都是计划好了行程，要赶时间啊，对啊，我觉得这样可以退票还是算不错的。
การรถไฟไต้หวันเผยว่าจะมีการปรับขึ้นค่าโดยสารโดยเฉลี่ยประมาณ 26.8% โดยยกตัวอย่างขบวนรถด่วนพิเศษจื้อฉางเส้นทางจากไทเปไปชิงจัวอิงจากเดิม 824 เหรียญไต้หวันเป็น 975 เหรียญไต้หวัน ซึ่งค่าขนส่งสัมภาระและพัสดุก็จะถูกปรับขึ้นพร้อมกันด้วยทั้งนี้หากขบวนรถเกิดเหตุขัดข้องหรือเกิดเหตุสุดวิสัยซึ่งไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของผู้โดยสารจนเป็นเหตุให้ล่าช้าเกิน 10 นาทีผู้โดยสารสามารถยกเลิกการเดินทางและขอคืนเงินค่าโดยสารได้ภายใน 1 ปีโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมสำหรับส่วนลดบัตรโดยสารอิเล็กทรอนิกส์เมื่อโดยสารรถด่วนพิเศษจื้อฉางจะมีการปรับลดจากเดิม 70 กิโลเมตรเป็น 50 กิโลเมตรนอกจากนี้จะมีการยกเลิกบัตรโดยสารสำหรับเด็กพิการที่อายุ 6-12 ปีแต่ยังคงให้สิทธิส่วนลดครึ่งราคาเช่นเดิม
ช่วงเช้าวันนี้หย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลทางตอนใต้ของญี่ปุ่นได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไต้ฝุ่นเซอร์ปัดซึ่งเป็นพายุไต้ฝุ่นลูกที่ 2 ของปีนี้คาดว่าจะเคลื่อนที่ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือและเข้าใกล้ชายฝั่งญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามกรมอุตุนิยมวิทยาเผยพายุลูกนี้จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสภาพภูมิอากาศของไต้หวัน กรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันคาดการณ์ว่าพายุไต้ฝุ่นเซอร์ปัดจะเคลื่อนตัวไปในทะเลทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นดังนั้นผู้ที่จะออกเดินทางไปยังกรุงโตเกียวควรติดตามข้อมูลเที่ยวบินอย่างใกล้ชิด อย่างไรก็ตามคาดว่าพายุไต้ฝุ่นลูกนี้อาจอ่อนกำลังลงเมื่อใกล้พัดขึ้นฝั่งที่ญี่ปุ่นในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ ขณะที่สภาพภูมิอากาศทั้งไต้หวันยังคงร้อนอบอ้าวอย่างต่อเนื่อง ทุกพื้นที่มีอุณหภูมิสูงอยู่ที่ 32-36 องศาเซลเซียส และโดยช่วงก่อนและหลังเที่ยงค่ารังสี UV ค่อนข้างสูง กรมอุตุนิยมวิทยาจึงประกาศเตือนอุณหภูมิใน 8 เมืองโดยเฉพาะหยุนหลิน เกาสง และผิงตงมีอุณหภูมิสูงแตะระดับสัญญาณเตือนภัยสีส้ม ซึ่งบางพื้นที่อาจสูงกว่า 36 องศาเซลเซียส นอกจากนี้ภาคกลางและภาคใต้อาจมีฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่ายตั้งแต่วันพุธนี้เป็นต้นไป เมื่อเร็วๆนี้ในช่วงสุดสัปดาห์ขบวนรถไฟเพื่อการท่องเที่ยว Hamasen ได้กลับมาวิ่งบนรางรถไฟ Hamasen ซึ่งมีประวัติยาวนานกว่า100 ปีอีกครั้ง จากการผลักดันของกลุ่มคนรักรถไฟที่ใช้เวลาในการต่อสู้ยาวนานถึง 10 ปีทำให้ขบวนรถไฟที่ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานได้กลับมาเคลื่อนไหว
ขบวนรถจักรไอน้ำ Hamasen ซึ่งมีประวัติยาวนานกว่า 100 ปี ค่อยๆลากตู้สินค้าโบราณแล่นไปบนรางรถไฟ เสียงเครื่องยนต์ที่ดังกึกก้อง สร้างบรรยากาศราวกับได้ย้อนเวลากลับไปสู่ยุครุ่งเรืองของท่าเรือการค้าย่าน Hamasen ในนครเกาสงเมื่อสมัย 100 ปีก่อน
我们在铁道文化的活化上面，就是我们想要追求的是一个动态的操作，让火车可以动起来。
การจะนำรถไฟที่ถูกปลดระวางมาเป็นเวลานานกลับมาวิ่งใหม่ ถือเป็นภารกิจใหญ่ที่หลายคนมองว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ กลุ่มอาสาสมัครเหล่านี้ส่วนใหญ่มาจากผู้ที่ชื่นชอบรถไฟทั่วไต้หวัน ด้วยความรักและหลงใหลในรถไฟ พวกเขาได้ร่วมกันจัดเตรียมสถานที่ซ่อมบำรุงเครื่องจักร รวมไปถึงการศึกษาวิธีควบคุมรถไฟด้วย การอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมควบคู่ไปกับการพัฒนาเมืองแห่งอนาคต ถือเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างจะท้าทาย การอนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมรถไฟ Hamasen นี้ ถือเป็นการเก็บจารึกหน้าประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าของนครเกาสงที่มีมายาวนานกว่า 100 ปี และทำให้ความฝันของเหล่าแฟนคลับรถไฟยังคงดำเนินต่อไป
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของขบวน Pride Parade ที่ชิลี แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ